อาทิตย์นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดละ
เออเดินทางมาเกินเกินครึ่งแล้วมั้งเกิน
อีพีที่เจ็ด เกินครึ่งทาง
ใช่แล้วครับ
ทางแล้วเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้สำหรับ
แล้วครับ ก็ดีดีครับผมก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลย แล้วก็คือแฟนๆเขาก็คอยเอาใจลุ้นทุกๆ อี พี เพราะว่าน้องอินทุคือเขาเขาก็ร้องไห้เกือบทุก อี พี เขาก็เลยเออเป็นกำลังใจช่วยใช่ครับผม แล้วก็ผมว่าเฮียจิมอะทับฟ้าในเรื่องนี้คือมีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์มาก
หมอทัพฟ้านี่ตกคนได้เยอะมากใช่ไหม
ๆผมว่าตกตกคนได้เยอะมาก
เออ
ตกในทางไหนครับพี่
ทางที่ดีทางที่ดีทางที่ดี
ตกไปทางที่ดี ทางที่ดีทางที่ดี
ทางที่ดี <laughs>
เฮ้ยหมอหมอทัพฟ้ามีเสน่ห์ไง
เออ
ครับ มีเสน่ห์ตอนเมา
เออ
เอาละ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 
นะ
อ้าวถามถามเรื่องฉากเมาเลย
พูดเองนะพูดเองนะพูดเองนะ
ใช่
ถามเรื่องฉากเมาเลย
เออยังไงคะ
เออ
อะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวทำซีรีส์อีกนิดนึงเป็น
ฉากเมา
ครับ
ไงบ้างกับการการเดินทางมาเกินเกินครึ่งแล้วสำหรับเราเนี่ยหมอจิม
การเดินทาง คือเอาเรียกว่าตอนนี้เส้นเส้นรักเส้นรักของของตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอิ่มฟูเลยทีเดียว
อืม
นะผมเรียกว่าเอาเอาตรงก็คือเรียกว่าหมอทัพฟ้าก็คือจีบอินทุติดแล้วแหละ
อ่า
อืม
อ่าอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เคยพลาด
อ่า
เออเขาเขาฟ้าไม่เคยพลาดเหมือนกัน
เออ
ครับถ้าเขาจะเล็งใครเนี่ยก็ล็อกเป้าแน่นอนโดน
<laughs>
เต็มโดนเต็มเต็ม
อ่านั้นบอกเหมือนคุณข้างๆมีอะไรในใจ
ครับผม อะไรนะ
อะไรนะครับ
ก็บอกเขาล็อกเป้าแล้ว
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
หลบเก่งแค่ไหนก็โดนเต็มๆนี่คือนี่คือทัพฟ้า
เออ
น้องซีการันตีไหมว่าเขาแพรวพราวขนาดนั้น
ใช่แล้ว
เออ
ก็ตอนตอนเล่นอยู่ในซีนก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับค่อนข้างใช้ได้เลย
เออ
ใช่ครับผม
ล่าสุดล่าสุดนอกซีนไหม
หืม
อะไรนะครับ
มันมีช็อตที่เหมือน improvise ใช่ไหมของหมออะ
อ๋อ
ที่ผ่านมา
พี่อยากพูดถึงช็อตไหนแล้วครับผม
พี่พูดถึงช็อตที่กินโออิชิ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ ก็ <laughs> คือ คือไม่ได้ improvise บท
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่บทมันเป็นแบบนั้น ด้วยแล้ว action เราก็เลยต้อง ต้องเขาเรียกว่า คือ คือมันเล่นไปขนาดนั้นแล้วอ่ะ หมายถึงว่าก่อนที่มันจะขึ้นไป เขาเรียกว่าคร่อมอะเนาะ
อ่าอ่า
ขึ้นไปคร่อมอินทุก่อนที่ดาวฟ้าจะไปคร่อมอินทุอ่ะมันคือก็เล่นไปขนาดนั้นแล้วก็อ่ะไม่หลบด้วย
เออ
แล้วเขาก็สู้มือเราฮะ
อืม
แล้วบทบทต่อไปมันก็ต้องพูดว่าเอ้ยพี่เป็นหมอวิกฤตนะมันต้องใช้ยาแรงนิดนึง
อื
อ่า
ม
แล้วมันก็อ่ะมันก็แล้วยาแรงมันต้องยังไงอ่ะถ้าถ้าเราพูดแบบนั้นแล้วถ้า action มันแบบ action มันเก้ๆกังๆมันไปไม่ถึงตรงนั้น มันก็มันก็ไม่ใช่ยาแรงนะพี่
อืม
เราเราต้องเอาให้ถึง
เราก็เออเราก็ต้องใส่ใส่ยาแรงให้นิดนึงใช่แล้ว
ใช่ครับผม
น้องเสียคะ
เป็นไง คุณรับยาเป็นไงฮะ
ยามันแรงไปครับผม <laughs> ยามันแรงไปแต่ว่าเราเราก็สู้คือตัวอินทูมันสู้อยู่แล้วอ่ะมันไม่ไม่ไม่ถอยอยู่แล้วยังไงเจอแบบเนี้ยเขาเขาแบบชอบใส่เลยใช่ครับผม โดนจี้ยับเลย
เหตุการณ์
<laughs> เอาติ
เกิดอะไรกับพี่หมอ
เอา
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่ outing ก็เป็นงานสังสรรค์ของบริษัทครับ ทุกคนก็จะได้รู้จักกันมากขึ้น
อืม
รักกันมากขึ้น
อืม
ใช่แล้วครับ
แล้วก็
ก็นี้ครับแต่ว่า
เอาหมดจริง
มันแค่บังเอิญว่าเป็นวันเกิดผมพอดีแค่นั้นเองครับ
ใช่ วันเกิดเขาพอดี
เขาอาจจะจำอะไรไม่ได้น้องซี
โอ้ยผมจำได้ได้หมดพี่ผมไม่ได้อาจจะผม
เออ จริงเหรอ เอาเอาหมอหมอจำได้หมดเลยเหรอว่าทำอะไรไปบ้าง
อ่ะหมอทำอะไรบ้าง
เดี๋ยว อะไรนะครับ
หมอทำอะไรไปบ้าง
โอ้ยก็อย่างที่เห็นนะมันก็เห็นกันหมดอยู่แล้ว
เออ
ครับ
น้องซีเป็นยังไง
อะไรนะครับ
จังหวะที่เขากระโดดขึ้นเวทีมาด้วยเท้าเปล่า
ก็แอบตกใจหวั่นๆอยู่นิดๆครับหวั่นๆเพราะว่าเราไม่เคยเจอร่างนั้นมาก่อนใช่
เออ เออ
นอกจากในซีรีส์แล้ว <laughs> ร่างนั้นก็เป็นอีกร่างหนึ่ง
พี่ งานสังสรรค์บริษัท
เออมัน
ผมบอก
มันต้องปล่อย
พี่ถาพี่ถาก็เท้าเปล่าได้
มันต้องปล่อย เออ
พี่ถาเขาก็เท้าเปล่าได้แต่เขาแค่ เออ เขาแค่ต้องเก็บเก็บทรงนิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าอย่างพวกผมอาจจะไม่ต้องเก็บแล้ว
ใช่
ใครจะว่าซีอาจจะเท้าเปล่าก็ได้อยู่ตรงนั้นนะแค่เขาถ่ายไม่ติด
ไม่ภาพภาพไม่หลุดมา ภาพไม่หลุดมาภาพไม่หลุดมา
เออแต่จังหวะตีลังกานี่คือที่สุดแล้วนะตีลังกา
ครับผม <laughs>
ยอด
เพลงคือเพลง Happy Birthday มันจะจบแล้วไงพี่
เออ
ผมอ้อมไปมันไม่ทันแล้วไง
เออ
มันก็ต้องขึ้นแล้วตรงนั้น
เออ
แต่จำได้ใช่ไหมว่าเราทำอะไรไปบ้างหรือว่ามาเห็นที่หลัง
ได้พี่จะให้ผม repeat ผมก็ยังทำได้แต่พอดีสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยดิน่าเสียดายเนาะ
<laughs>
อ่ะแล้วเมื่อกี้ก่อนที่แบบว่าอ่ะสุดท้ายแล้วมีเสียงเรื่องเสียงเราจากคุณซอสหน้าเวที
อืม
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรครับก็เล่นไปตามน้ำครับ
ใช่
ครับผมครับ
ตกใจไหมน้องซี
ไม่ตกใจครับ เฉยๆครับ ผมเฉยๆอยู่แล้วเฉยๆใช่ ครับผม
โอเคนะ เสร็จพอดีโอเคอ่าโอเคครับ
อ่า โอเคครับ ยังไงก็
ฝากละครกับซีรีส์
สามสอง ได้ครับยังไงก็ขอฝากทำนายทายทัพนะครับ My Magic Prophecy ก็จะ on ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งทาง GMM ยี่สิบห้า แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แบบ uncut เลยทางวิวนะครับสี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆตัวละครในซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากอีกงานหนึ่งนะครับผมก็เป็นเอ่อ
อ่าครับผม
My Magic Prophecy Lucky Love Fan Party นะครับผมก็จะจัดตรงกับวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว
Lucky in Love ครับผม
แต่ตรงกับ Final อี พีครับผมที่
ใช่ครับผม
เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปินะครับผมเดี๋ยวจะขายบัตรวันที่
ครับ
เจ็ด กันยายนนี้แล้วนะครับผมก็
เจ็ดกันยายนนี้ใช่ครับผม
รอรอกันที่หน้าคอมพิวเตอร์ให้ดีๆ
ใช่ครับ ก็สามารถกดบัตรกันได้นะครับ ที่ทางทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์เวลา สิบโมงตรงเวลา
อืม
เจ็ด เจ็ด กันยาเอ้ยวันที่ เจ็ดกันยายนครับผม
วันที่ เจ็ดกันยาครับครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับฝาก
ฝากด้วยครับ
Pop Mart ด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
สุดท้ายพี่ขอคาถาหน่อยค่ะกดบัตร
นะกดบัตรอ่ะ
ครับ โอ้ยผมว่าแม่แม่กดกันได้อยู่แล้วครับ ไม่น่าห่วง มือไวกันอยู่แล้ว ไว้ได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้ว
ล่าสุดก็ให้หวยไปแล้ว
เออ
คาถานี่อาจจะต้องไปหากันเอาเอง
<laughs>
เอาเงินถูกหวยแหละมาซื้อบัตรพี่เอาเงินถูกหวยมาซื้อบัตร อะไรนะ ผมไม่ได้ซื้อ
เออ
เราออกออกออก
ฮะ
ออกตรงเลยเหรอ
อะไรนะครับ
ไว้ออกตรงเลยเหรอ
ออกออก
ใช่ออกอายุผมไงอายุสามเอ็ด
อายุเขาอายุเขา
ใช่
สามหนึ่งสามหนึ่ง
ทำไมยกจ้องนะ